Mari-P Channel
Soulmate ตอนที่สิบเก้าแกล้ง นี่น่ะเหรอบ้านของผู้หญิงคนนั้น ครับนายน้อย เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมน้องสาวที่น่ารักของฉันสักวันหน่อยแล้วล่ะ ชายหนุ่มเลื่อนปิดกระจกช้าๆแล้วขับรถออกไปด้วยความเร็ว ด้านมินิท คนแก่ ฉันพูดใส่คนที่เอาแต่จ้องหน้าฉันไม่หยุด เปลี่ยนเป็นเรียกที่รักดีกว่ามั้งเฮ้ยฉันตีแขนของคนที่จ้องมองหน้าฉันจนฉันต้องหมั่นไส้ จะมองอะไรนักหนา จะมองให้จืดไปเลยหรือไง ง้อเดี๋ยวนี้ถึงเนื้อถึงตัวนะ ต่อไปจะไม่แตะเลยละค่ะ อะไรของเขาเนี่ย งั้นพี่แตะเอง แขนใหญ่ๆรวบตัวฉันอย่างง่ายดาย พี่นั่นแหละชอบถึงเนื้อถึงตัว พี่กอดแบบนี้ฉันจะไปทำกับข้าวยังไงอะกินเธอแทนได้ไหมเฮ้ยนับวันยิ่งเอาใหญ่ ได้คืบเอาศอก กินศอกฉันไหมคะฮะพอถึงวันหยุดถัดมาพี่คิมก็รีบมาขอแม่ฉันแต่เช้า เพื่อชวนฉันไปเที่ยว ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจ คิดว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหน พอก้าวขึ้นรถมาเท่านั้นแหละ บอกเที่ยวบ้านพี่อยากจะลงก็ลงไม่ได้แล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิ เลยต้องมานั่งทำกับข้าวให้คนแก่ตัณหากลับอยู่ที่บ้านของเขาทำไมก่อนรู้จักกันพี่ไม่บ้ากามแบบนี้คะ ฉันจะได้ไม่หลวมตัว ฉันกุมขมับของตัวเองเอาไว้ ก็ตอนนั้นสถานะมันไม่ชัดเจน ตอนนี้ชัดเจนแล้วไง ชัดเจนว่าอะไรคะ เฮ้ย ช่างเถอะหลบค่ะจะทำกับข้าว พี่คิมยอมปล่อยแต่โดยดี โดยตัวเองก็กลับไปนั่งมองที่โต๊ะเหมือนเดิม ถึงจะบ่นออกไป แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการกระทำของเขาน่ารัก นั่งมองอยู่แบบนี้ มองแล้วก็มองอีก เขาน่ารักก็ดี ยิ้มไม่หุบเลย พี่คิมพูดขึ้นมาทำฉันถึงกับหยุดยิ้ม หลงตัวเองเข้าขั้นเลย แต่ก็น่ารักจริงๆนั่นแหละ โอ้ยน้ำมันที่ทอดไข่ มันกระเด็นเข้าที่หน้า เป็นอะไรอะน้ำมันกระเด็นเข้าหน้านะคะ พี่คิมรีบวิ่งเอาชายเสื้อมาเช็ดที่หน้าให้ฉันเบาๆทำเอาคนที่ก้มอยู่อย่างฉัน เอ้ย เห็นหมดเลย ซิกแพคขาวเนอะ งานดีอะแกแล้วจริงปะเนี่ย พี่หลอกล่อฉันด้วยร่างกายตัวเองไม่ได้นะ ฉันรีบผละออกจากเขา แล้วรีบไปเอาไข่ขึ้นจากกระทะก่อนที่มันจะไหม้จนกินไม่ได้ อืม หัวหอมไข่ พี่คิมก้มลงมาดมหัวของฉันเบาๆ แบบนี้เขาเรียกว่าเหม็นค่ะ เอาไปวางไว้บนโต๊ะเลย ฉันส่งจานไข่ให้คนที่กำลังทำตัวไร้ประโยชน์ เนียนถึงเนื้อถึงตัวทุกที อยากกินไข่ กินหัวฉันเหรอคะ เปล่า ไข่ในจานอ่ะ อืม กวนดี พอเรากินข้าวเสร็จพี่คิมก็ชวนดูหนัง แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าพี่คิมเป็นคนที่เกลียดหนังผีมากๆ เราเลยเลือกหนังแอคชั่นไซไฟมาดู เขาดูแบบจริงจังมากเลย ตั้งใจสุดๆ การที่คนต่างคนต่างเป็นตัวเองมันสบายใจแบบนี้นี่เอง ฉันหันไปดูหนังบ้าง คนข้างๆกลับเอนตัวลงมาหนุนตักฉันเฉยเลย มันทำเอาฉันสงสัย นี่คือการเป็นตัวเองของพี่ไหม หรือพี่กำลังฝืนเป็นคนดีเพื่อเอาใจฉัน เอาหัวขึ้นค่ะ ทำไมงกจังเลยอะ เสียงน้อยใจสุดๆไปเลย เฮ้ย เปล่าค่ะ ฉันแค่จะลองหมอนให้ เขายิ้มและหนุนลงมาที่ตักของฉันอีกครั้ง หนังไปดูห้องพี่ก็ได้ ดูบนเตียงสบายกว่ากันตั้งเยอะ ลามกรับไม่ได้เลยจริงๆ ให้มันได้แบบนี้สิ จะพาวกเข้าเรื่องนี้ตลอดเลยหรือไง เฮ้ย อะไร พี่ว่าเธอน่ะหมกมุ่นนะ พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เธอคิดเข้าเรื่องแบบนั้นตลอดเลย พี่คิมนอนหงายแล้วมองหน้าฉัน เออ หรือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ หรือเรากำลังหมกมุ่นจริงๆวะ ไม่สิ พี่นั่นแหละนำพา ฉันคิดก็ถูกแล้ว เอ๊ะ หรือฉันหมกมุ่น จริงเหรอ ฉันเองเหรอที่หมกมุ่น ฉันทำหน้าครุ่นคิดน้อยๆ งั้นพี่สอนอะไรให้มากกว่าการจูบก็แล้วกัน พี่คิมพูดพร้อมกับลุกขึ้นมานั่ง เออเอ้ย พี่จะทำอะไรคะ ฉันตกใจจะรีบขยับหนี เข้าไปอยู่ในเรื่องหมกมุ่นของเธอไง ริมฝีปากประกบลงมาที่ปากของฉันเบาๆ มันทำเอาฉันตกใจจนต้องถอยหนี แต่ติดที่แขนใหญ่สอดเข้าท้ายทอยจนหนีไม่ได้ ก็จะเพิ่มความเร่าร้อนไปเรื่อยๆ ริมฝีปากเขาค่อยๆเลื่อนลงมาที่คออย่างช้าๆ ฉันเคยรับความรู้สึกนี้มาแล้ว ความกลัวมันค่อยๆเริ่มก่อตัว เมื่อนึกถึงภาพครั้งที่แล้วที่ผู้ชายอีกคนพยายามจะขืนใจ เออได้โปรดหยุดก่อน คำปฏิเสธที่เบาบางไม่อาจจะหยุดเขาได้เลย ริมฝีปากค่อยๆลุกล้ำไปที่ใบหูที่เป็นจุดอ่อน ก่อนที่จะเม้มเข้ากับติ่งหูเบาๆ เฮ้ย กลายเป็นฉันเองที่ต้องผวากอดหลังของเขาเอาไว้แน่น จุดอ่อนของเธออยู่ตรงนี้สินะ พี่ครีมฉันยังไม่พร้อมค่ะ ฉันมองคนตรงหน้าที่อาจจะเกินเลย ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เออค่ะ งั้นพี่หยุดก็ได้ แต่ขอกอดหน่อยได้ไหม สายตาอ่อนๆ นั่นคืออะไรอะ เฮ้ย ฉันเลยใจอ่อนยอมให้กอดแต่โดยดี ฉันถูกดึงลงมานั่งตะแคงขวางระหว่างทั้งสองขาของพี่คิม ฉันเลยซบลงที่อกของเขา ขอบคุณนะคะที่ยอมหยุดให้ เฮ้ย กลิ่นตัวผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชายจังเลย หอมดีจัง หอมไหมเห็นดมอย่างนี้มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ฉันสปริงตัวขึ้นมานั่งหลังตรงทันทีเมื่อโดนจับได้แต่กลับโดนคนตัวใหญ่กดหัวลงมาให้ซบเหมือนเดิม ทำแบบนี้แสดงว่ายอมให้ดมสินะกลิ่นหอมจางๆจากน้ำยาปรับผ้านุ่มบวกกับกลิ่นตัวนี่มันดีจังเลยหรือฉันเองจะหมกมุ่นจริงๆดีนะคะพี่ไม่ฉีดน้ำหอม อะไรไม่ชอบน้ำหอมเหรอ ค่ะฉันแพ้ดมแล้วเวียนหัว งั้นเดี๋ยวพี่ทิ้งหมดเลย โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเฮ้ย ฉันลุกขึ้นมานั่งมองหน้าเขาเกินไปหรือเปล่าแค่ไม่ฉีดตอนอยู่กับฉันก็พอ ซบลงไปเลย ฉันซบตามเดิมให้ซบอะไรนักหนาเอ๊ะหัวใจเต้นแรงจะสะเทือนมาถึงหูเลยฮะ กำลังตื่นเต้นอยู่สินะเก็บอาการเก่งจะแกล้งอะไรดีนะอยากรู้จะเก็บอาการแบบนี้ได้นานแค่ไหน อย่าคิดจะมายั่วให้ตะบะแตกนะพี่ไม่รับประกันความปลอดภัยนะจะบอกให้ พี่คิมพูดตาก็ยังจ้องที่หนังอยู่เลยรู้ได้ยังไงอะว่าจะแกล้งโอ้ยคิมยานทิพย์เหรอ พี่รู้ได้ไงอะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่โดนเขาจับได้ ก็เงียบไปแถมมองหน้าพี่แล้วยิ้มเจ้าเล่ห์ หน้าเรียบๆตั้งใจดูหนังทำเอาฉันหัวเราะคิกคักออกมาเฮ้ยเบื่อจังเลยคนรู้ทัน อย่าแกล้งพี่เลยแค่อยู่ใกล้เธอแล้วไม่ปั้มเธอนี่ก็เก่งแล้วนะ คนแก่ออกอารมณ์น้อยใจโอ้พี่เนี่ยตลกดีจังเลย ขอกันขนาดนี้ยอมก็ได้ ฉันแกล้งแหย่คนที่ทำหน้าจริงจัง คนที่ดูหนังหันมามองหน้าฉันทันทีมีอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้แกล้งแล้วไงแค่แหย่เล่นก็ไม่ได้เหรอพี่คิมอุ้มฉันและพาขึ้นห้องนอนของเขาทันทีเลย เออเฮ้ยพี่จะทำอะไรฉันหมายถึง ยอมไม่แกล้งก็ได้ สั่งสอนเธอไง ร่างของฉันถูกโยนลงบนเตียงจนเด้งกระเด้งขึ้นมาจากเตียงเล็กน้อยเอ้ยอันนี้กลัวจริงแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวก่อน เป็นของพี่ซะ เออไม่ ริมฝีปากของฉันถูกปิดด้วยจูบของคนตรงหน้ามันไม่เหมือนทุกจูบที่เขาเคยทำมันร้อนแรงเหมือนร่างของฉันกำลังจะถูกเผาร่างกายเริ่มร้อนจนเหมือนจะหมดแรง นี่หรือเปล่าขิงยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวหายใจไม่ทันค่ะพี่คิม เรียกอีกทีสิเสียงน่ารักจังเลย ริมฝีปากพรมจูบไปทั่วใบหน้าก่อนจะเลื่อนไปที่ใบหูลิ้นอุ่นๆเลียไปที่ใบหูของฉันเบาๆจนตัวฉันเองต้องกอดคนตรงหน้าไว้แน่น ไม่ไหวสติจะหลุดแล้วเออเดี๋ยวพี่คิมฉัน พี่ถอดนะไม่ได้นะฉันรวบแรงเฮือกสุดท้ายผลักเขาออกไม่นานคนตรงหน้าก็หัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> รู้ไหมอย่าลิอาจมาแกล้งพี่ถ้าตัวเองไม่พร้อม คนขี้แกล้งต้องโดนสองเท่ารู้หรือเปล่า และพี่คิมก็เดินออกจากห้องไปอย่างผู้ชนะ อีกครั้ง ความร้อนรุ่มชัดเจน แต่ที่ชัดกว่า ฉันจะไม่อยู่ใกล้พี่คิมสองคนอีกแล้ว เฮ้ยมินิทตั้งสติหน่อย เธอแค่ถูกทำให้หื่นไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น เฮ้ย ตั้งสติไม่ได้เลย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ฉันเดินออกมาจากห้องในอารมณ์ที่แปลกไปนิดๆ แต่ดูเหมือนเขาจะปกติดี ปกติได้ยังไงวะ มีฉันที่รู้สึกแบบนี้คนเดียวหรือไง ครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมด ไงล่ะ คนขี้แกล้งโดนเอาคืนแล้วเป็นไง รอยยิ้มกวนๆทำเอาฉันหมั่นไส้ ฝากไว้ก่อนนะคะ จะเอาคืนพี่ก็ต้องไปฝึกมาใหม่นะ พี่คิมยักคิ้วให้ฉันให้มันได้อย่างนี้สิ แพ้ลาบคาบเลย เอาเถอะ ยอมให้ครั้งหนึ่งก็แล้วกัน นี่รู้ไหมคะ ถ้าเมื่อกี้พี่ทำต่อฉันก็ยอมนะ เสียดายตอนนี้หมดอารมณ์แล้ว ไปค่ะ กลับบ้าน ฉันเลยแกล้งพูดเพื่อเอาคืน เพราะเมื่อกี้เป็นฉันเองที่ปฏิเสธ ค้างที่นี่ละกัน ไม่ค่ะ กลับบ้าน รบกวนปลดล็อกรถด้วย ฉันจะเข้าไปนั่งรอในรถ เอ้ย มินิทได้โปรด รอยยิ้มผู้ชนะเมื่อครู่หายไปทันที ไม่ค่ะ ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ปลดล็อกรถค่ะ มินิท เสียงออดอ้อนก็ไม่ช่วยอะไรในตอนนี้บอกเลย เมื่อปลดล็อกรถฉันก็ขึ้นไปนั่งทันที ชิชะ ฉันไม่ยอมให้แกล้งอยู่ฝ่ายเดียวหรอก พี่คิมหยิบของเสร็จก็ตามมานั่งบนรถ ก่อนจะขับรถเงียบๆจะไปถึงบ้านของฉัน พรุ่งนี้พี่มารับนะคะ ไม่ไปแล้วค่ะ มินิทขอ อ้อนอีกแล้ว โอ้ยใจไม่ดีเลย ฉันได้แต่อมยิ้มมาตลอดทาง เมื่อถึงบ้านก็ลงรถเงียบๆ ฉันเดินเข้าไปในบ้าน เขาก็เดินตามมาเกาะประตูรั้วเอาไว้ พรุ่งนี้พี่มาหานะ อาทิตย์หนึ่งได้หยุดแค่สองวันเอง อ้อนเก่งจังเลยอะ เฮ้ย อดยิ้มไม่ได้เลย ค่ะ ขี้อ้อนนะเราอะ ฉันสะบัดมือไล่เบาๆให้เขาไปได้แล้ว มายืนเกาะรั้วเดี๋ยวเพื่อนบ้านก็คิดว่าเป็นโจรอีก ฉันเดินเข้ามาในบ้านก็เจอผู้ชายแปลกๆอยู่ในบ้าน นั่งคุยกับแม่อยู่ แม่คะมีอะไรหรือเปล่า ฉันถามเพราะบรรยากาศไม่ดีเอาซะเลย ไม่ใช่แขกที่รับเชิญแน่ ไม่มีลูก หนูขึ้นไปข้างบนก่อนปะ แม่ก็คุยธุระกับเพื่อนก่อน สีหน้าของแม่แบบนี้ไม่ใช่เพื่อนแน่ๆ ฉันขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็แกล้งเปิดประตูแล้วปิดประตู โดยที่ตัวเองไม่ได้เข้าไปข้างในห้อง แต่มาแอบฟังที่แม่คุยกับผู้ชายคนนั้น ครับ คุณนายลี ตามที่ผมแจ้ง ถ้าคุณหย่านายท่านจะไม่ให้อะไรคุณเลย ท่านอยากให้คุณคงสถานะการสมรสเอาไว้ เพื่ออะไรคะ แม่ถามด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ เพื่อให้ค่าเลี้ยงดูที่เคยได้รับยังคงเดิม แล้วอาจจะมีเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆ ฉันไม่อยากได้เงินนั้นแล้ว ลองคิดดูนะครับ ค่าครองชีพเอ่ย ค่าอาหาร ค่ายูกยา ไหนจะค่าดูแลคุณหนูมินิตอีก คุณท่านรักคุณหนูมินิตมากนะครับ รวมทั้งคุณด้วย ผู้ชายคนนี้เป็นคนของป้าแน่ๆ ป้าส่งคนมาเจรจา แล้วทำไมไม่มาเอง เสียงของแม่เงียบไป ค่ะ ฉันตกลง โอ้ยแม่ใจอ่อนสินะ ทำไมถึงได้รู้สึกโล่งอกแบบนี้ อย่างน้อยแม่กับป้าก็ไม่ได้หย่ากัน แต่หลายเดือนแล้วที่ป้าไม่ได้กลับมา แบบนี้แม่เองก็คงเจ็บปวด พอคนคนนั้นออกจากบ้านไปฉันก็รีบวิ่งลงมาหาแม่ทันที ไม่มีคำพูดใด มีแต่รอยยิ้ม ที่ยิ้มด้วยตาเศร้าๆที่กำลังจะแดงกล่ำ แอบฟังสินะ ค่ะ แม่ไม่โกรธหนูนะ ไม่ใช่แม่ไม่อยากจบนะ แต่จะทำยังไงได้ เราก็ต้องการเงินจากเขาอยู่ พอเข้าใจว่าป๊าส่งเงินมาให้เดือนเดือนหนึ่งหลายแสน แต่แม่ต้องทนเจ็บอีกนานไหมนะ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ให้เราผ่านเรื่องนี้ไปได้ ฉันได้แต่กอดปลอบแม่ไว้เท่านั้น ทำไมมีรอยกัดที่คอ เอ่ออะไร ไม่มี ฟันยังอยู่เลย ฉันรีบเอามือปิดคอไว้ พี่คิมกัดตอนไหน โอ้ยตอนนั้นแน่เลย ทำไมฉันถึงไม่รู้ตัวเลยนะ ชิชะ ลิจะโกหกแม่เหรอ แม่ฉันทำไมเปลี่ยนอารมณ์เร็วแบบนี้ ไม่นะคะ แค่โดนแกล้งอะค่ะ ไม่ได้ทำอะไรกันเลยจริงๆ แกล้งกันท่าไหนเนี่ย มองไกลๆก็ไม่เห็นหรอก ทำไมกอดแกเมื่อกี้ แม่จะไม่เห็นเลยนะเนี่ย แม่มองด้วยสายตาคาดคั้น เด็กที่กำลังปกปิดความผิด แต่ไม่ได้ทำอะไรกันเลยจริงๆ หนูจะไม่คุยกับแม่แล้วนะ เชื่อหนูหน่อย แม่ไม่ได้หัวโบราณขนาดนั้น แค่รู้จักป้องกันความรักไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องรู้จักเซฟตัวเอง สรุปยังไง ไม่คุยกับแม่แล้วนะ หนูบอกยังไม่ได้มีอะไรกัน ยังไงล่ะคะ หนูไม่คุยกับแม่แล้ว อะไร แค่นี้งอน แม่ยังคงเดินมาถาม ฉันที่ตอบไม่ได้ก็เลยเดินขึ้นห้องไปด้วยความอายที่โดนแม่แซว แถมแม่ยังไม่เชื่อที่พูดอีก แต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะ เฮ้ย โปรดติดตามตอนต่อไป โอ้โห คุณแม่คะ ทั้งผลักดันทั้งเป็นตัวชงแบบนี้ เข้าทางแม่ไปเลยเต็มๆ โอ้โห แบบนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ แล้วคุณแม่จะหย่ากับคุณป้าของมินิจริงๆไหม แล้วคนที่มาแอบดูมินิทเป็นใคร คุณผู้ฟังคิดว่ายังไงบ้างคะ ลองเม้นคุยกับแอดหน่อยนะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ